สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเรามาพบกันผมก็มีข่าวดีมาบอกกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับก็ได้มีการมีราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาดูแลและก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองและมีแววมาว่าเงิน120 บาทสำหรับที่ตกค้างมาเมื่อครั้งรัฐบาลก่อนครั้งนี้น่าจะมีความหวังขึ้นมากันอีกแล้วนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันที่ 2 กันยายน 2566 มีราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีสำหรับการปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาลทรายโครงสร้างงานด้านอ้อยมีชาวไร่อ้อยมากกว่า 1.2 ล้านรายบูรณาการกับการผลิตน้ำตาลทรายกว่า 58 โรงงานโดยสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ก็จะเป็นผู้กำกับดูแลในส่วนนี้นั่นเองครับภารกิจเร่งด่วนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นเรื่องก็คือเงินช่วยเหลืออ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 อัตรา 120 บาทต่อตันนั่นเองซึ่งก็ตกค้างมาจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมาและเรื่องค่อนข้างล่าช้าเอามากๆเนื่องจากฤดูหีบอ้อยปี 2565/66 นั้นผ่านมาแล้วกว่า 6 เดือนแต่ไม่มีความคืบหน้ามีเพียงตัวแทนชาวไร่อ้อยที่ทำหนังสือยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือไปกับทางผู้ที่เกี่ยวข้องและก็รัฐบาลนั่นเองครับ ครั้งนี้เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสำหรับปัญหาของชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลที่มีสะสมรอการแก้ไขนั่นเองเช่นก็มีเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสด ปุ๋ยราคาที่สูงภัยแล้งผลผลิตตกต่ำปรับเปลี่ยนจากแรงงานเป็นเครื่องจักรหนี้สินชาวไร่อ้อยที่มีเพิ่มมากขึ้นภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองหวังว่ารัฐมนตรี คนใหม่ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมน่าจะมาเข้ามาแก้ไขเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ในครั้งนี้นั่นเองครับอย่างไรพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ยังมีความหวังว่าจะได้รับเงิน 120 บาทต่อตันในเร็ววันนี้นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวความคืบหน้าครั้งต่อๆไปว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกผมก็จะเอามารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบอย่างทันทีนั่นเองครับ